โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Tech Anc นะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับผมนะ ตอนนี้ผมก็ได้รับการชำระเงินนะเมื่อวานเนาะผมถอนไป เก้าร้อย บาทนะครับ แล้วก็อีก ร้อย บาท แล้วก็นะครับอีกบิลหนึ่งก็คือนะครับผมนะก็คือ ยี่สิบ บาทด้วยกันเนาะ ซึ่งผมก็ได้รับเงินมากมายนะครับ ในส่วนนี้คือจากกิจกรรมของ ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ ใครที่ยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้เนาะ หรือใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบนี้นะผมเห็นไหม ได้เยอะมากทุกคนเนาะ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมในคลิปนะครับผม โอเค ก็ก่อนอื่นนะครับผมนะให้เพื่อนๆนะครับ ไปทำการดาวน์โหลดแอปก่อนเนาะ ดาวน์โหลดแอปของ ทรูมันนี่วอลเล็ท ให้เสร็จก่อนเลยนะครับ นี่นะครับผมก็คือเป็นหน้าตาของแอป ทรูมันนี่วอลเล็ท เนาะสำหรับคนที่ยังไม่เคยเห็นนะครับผมก็อันนี้เลยต้องใครที่ยังไม่เคยมีบัญชีของ ทรูมันนี่วอลเล็ท ก็ตอนนี้ให้ทุกคนนะไปดาวน์โหลดนะในส่วนของบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท ให้เสร็จก่อนเลยนะครับ พอเพื่อนๆทำการดาวน์โหลดเสร็จสิ้นครับ เพื่อนๆก็ทำการกดลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ ก็หลังจากที่เพื่อนๆกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้นะครับ มันก็จะมาอยู่ในส่วนของเว็บไซต์อันนี้ที่เป็น Hans Trump อันนี้เนาะก็จะมีนะครับเป็นภารกิจช่วยเพื่อนล่าสมบัตินะครับ อันนี้ก็ถ้าใครที่ไม่เคยเล่นเนาะหรือใครที่สนใจที่จะหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท นะครับ ก็ให้ทำตาม สอง ขั้นตอนนี้ก่อนเลยนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกให้ทำการดาวน์โหลดแอปของบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท เนาะที่ผมสอนเมื่อกี้เนาะก็ถ้าเพื่อนๆมีบัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แล้วนะครับ เพื่อนๆก็มาที่ข้อ สอง ได้เลยนะครับ เพื่อนๆก็กดคำว่าร่วมแคมเปญตรงนี้นะครับ พอเพื่อนๆนะครับทำการกดร่วมแคมเปญนะครับ มันก็จะเด้งนะครับมาส่วนของหน้าตานี้เลยนะ เพื่อนๆก็กดคำว่าล็อกอินเลยนะ ก็คือเข้าสู่ระบบเลยของบัญชี ทรูมันนี่ ของเพื่อนๆนะครับ แล้วก็เพื่อนก็นะครับไปที่คำว่ากดปุ่มเริ่มช่วยเหลือเพื่อนตรงนี้นะ ที่เห็นไหมสีส้มเนาะอ่าก็จะเด้งหน้าตาแบบนี้แหละช่วยคุณชื่ออะไรนะครับ มันจะมีชื่อให้เห็นเนาะแล้วก็เป็นภารกิจตามล่าสมบัติคุณก็กดเริ่มช่วยเหลือเพื่อนนะครับ แล้วก็จากนั้นก็นะเขาก็จะโอนเงินให้คุณนะระบบจะโอนเงินให้คุณหนึ่งบาท เพื่อให้คุณโอนเงินต่อให้กับเพื่อนของเราจำนวนหนึ่งบาทเนาะซึ่งเงินในส่วนนี้ไม่ใช่เงินของคุณนะเป็นเงินของระบบให้นะครับคุณต้องโอนไปหนึ่งบาทเนาะถ้าคุณจะร่วมเล่นกิจกรรมนี้เพื่อจะได้รับกุญแจนะครับหนึ่งดอกเนาะถ้าคุณไม่โอนไปคุณจะไม่รับกุญแจหนึ่งดอกกุญแจหนึ่งดอกเอาไว้ไปเปิดหีบสมบัตินะก็จะมีเงินมากมายในส่วนนั้น แล้วก็จะมีทองคำมูลค่าอ่ายี่สิบห้าสตางค์ด้วยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการกดโอนตังเนาะแล้วก็กดโอนแบบนี้นะครับ แล้วก็กดโอนแบบนี้นะยืนยันการโอนครั้งหนึ่งแล้วก็พอมันขึ้นแบบว่าโอนเงินสำเร็จให้เพื่อนนะครับ เพื่อนๆก็อาจะได้รับกุญแจไปหนึ่งดอกแบบนี้เลยเนาะซึ่งกุญแจในส่วนนี้เอาไว้ไปทำอะไรนะครับอ่าก็อันนี้คือเป็นภารกิจของเกมที่มีชื่อว่า The Treasure Hunt นะครับ เป็นการภารกิจตามล่ามหาสมบัตินะครับ ซึ่งทองคำมูลค่าอ่าสิบ บาทก็มีในส่วนนี้เนาะก็เขาจะแจกไปนะครับ โอเค ในส่วนกิจกรรมนี้ครับผมก็คือมีเงินรางวัลรวมสูงสุดอยู่ที่ประมาณ แปดล้านบาทนะครับ อันนี้เนาะ ถ้าเพื่อนๆก็ไม่เคยเล่นนะครับ ไม่เคยเล่นนะครับ ก็มาเล่นกันได้นะครับ ในส่วนนี้ก็จะมีเงินมากมายผมถอนจากแอปนี้นะครับ จากเกมนี้ไป สองถึงสามพัน บาทแล้วนะครับผมก็ วิธีการเล่นก็เพื่อนๆกดมาที่คำว่าเริ่มล่าสมบัตินะครับ แต่ว่าก่อนที่เพื่อนๆจะไปล่าสมบัติ ถ้าเพื่อนๆอยากได้กุญแจแบบเนี้ย กุญแจเพื่อนๆจะมีอยู่สองกุญแจนะ ถ้าเพื่อนๆโอนให้ผมเมื่อกี้หนึ่งบาทเนาะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้เยอะเพื่อนๆก็มาที่คำว่าชวนเพื่อนนะครับ กดเข้าไปที่ชวนเพื่อน แล้วก็คุณก็กดคำว่าคัดลอกลิงก์แล้วก็ส่งไปยัง Facebook ไลน์ ที่มีคนมากมายนะ อ่า ไปเชิญชวนเขามาเล่นแอปนี้นะครับ คุณก็จะได้รับกุญแจเข้ามาเนาะ โอเค แล้วก็คุณก็มากดเริ่มล่าสมบัตินะครับ วิธีการหาเงินนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมีหนึ่งเหรียญนะครับ ตรงนี้นะ หนึ่งเหรียญจะเท่ากับหนึ่งบาทนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมอยู่ที่เลเวลหกร้อยห้าสิบนะครับ คุณก็จะอยู่ที่เลเวลหนึ่งนะครับ ตรงนี้เนาะ จะมีเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ของคุณเนาะ เลเวลห้าตรงนี้ มันจะเป็นภารกิจในส่วนที่ว่า ลุ้นรับทองคำนะครับ ตรงนี้สร้อยคอทองคำ หนึ่งเส้นนะจำนวนยี่สิบห้าสตางค์นะ ไม่ใช่ไม่ใช่ราคายี่สิบห้าสตางค์นะ ตอนนี้ราคาทองคำนะ ยี่สิบห้าสตางค์จะเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะ อ่า ทุกคนนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจว่ายี่สิบห้าสตางค์นี้จะเท่ากับ ครึ่งสลึงหรือว่าหนึ่งสลึงนะ แต่ว่ามันจะมีมูลค่าประมาณ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า บาทเนาะ อันนี้ต่ำสุดแล้วเนาะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอ่าหนึ่งสลึงนะ แต่ไม่ก็จะเป็นครึ่งสลึงนี่แหละนะครับผมนะ ก็ถือว่านะเยอะมากก็คือ สามพัน กว่าบาทก็ถือว่าเยอะมากเนาะ ถ้าใครเปิดมาได้ทองคำมูลค่าอ่ายี่สิบห้า สตางค์ก็ เราสามารถที่จะนำทองคำนั้นไปอ่าอะไรไปขายต่อก็ได้เช่นกันครับ หรือจะเก็บเอาไว้แล้วก็ไปขายตอนที่ราคาทองคำสูงขึ้นก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค หลังจากที่เราได้รู้แล้วว่าราคาทองคำตอนนี้ประมาณเท่าไหร่นะครับ เราก็มาร่วมลุ้นกันนะครับ ซึ่งในกล่องนะสมบัตินี้นะ กล่องสมบัติเนี่ยมันจะมีนะครับอยู่ที่ ห้า บาทนะ ห้าเหรียญก็คือ ห้า บาทนะ แล้วก็ สิบ บาท ยี่สิบ บาท ห้าสิบ บาท หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ทองคำเนาะ ถ้าเราเปิดได้อันไหนนะครับ เราก็จะได้รับอันนั้นเลยนะครับ โอเค เราก็กดคำว่าเริ่มล่าสมบัติเลยนะครับ กดเข้าไปเลย จากนั้นก็นะครับเพื่อนๆนะครับ กดที่ คำว่าอ่าเดี๋ยวก่อนเนาะ รอสักครู่ อ่าโอเค ตอนนี้มันมีกล่องสมบัติอยู่ที่ประมาณหกกล่องด้วยกันนะครับ เพื่อนๆก็ตอนนี้อยู่ในรถนะแทรกเตอร์ตรงนี้นะ วิธีการบังคับรถนี้ก็มาที่ปุ่มตรงนี้นะครับผมนะ สามารถหมุนได้นะครับผมนะ หรือจะให้มันไปซ้ายลงล่างขวาขึ้นบนก็ได้เช่นกันนะครับ โอเค หลังจากที่เรานะครับขับแล้ว แล้วก็เราก็ต้องเลือกว่าเราต้องการที่จะเปิดของสมบัติไหนนะ ผมก็ ขอเลือกสมบัติทางด้านนี้ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็เอาเอาให้ตรงนะ เอาให้ตรงนะครับผมนะ โอเค จากนั้นก็เราก็กดคำว่าเปิดหีบสมบัตินะครับ กดเข้าไปหนึ่งครั้ง แต่นานๆอ่า ผมได้รับไปสิบเหรียญนะครับผม สิบเหรียญจะเท่ากับสิบบาทนะครับผม สิบเหรียญจะเท่ากับสิบบาทนะครับผมนะ ซึ่งแอปนี้หรือเกมนี้นะครับสามารถที่จะถอนเงินนะครับขั้นต่ำอยู่ที่ ยี่สิบ บาทเนาะ สะสมเหรียญทองครบ ยี่สิบ เหรียญ แลกเงินเข้า ทรูมันนี่วอลเล็ท ยี่สิบ บาทนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่เท่าไหร่ อ่า ผมได้กุญแจอีกหนึ่งดอกนะ ขอบคุณนะทุกคนนะที่สมัครผ่านลิงก์ของผมนะครับ โอเค ผมมีอยู่ที่ สิบเอ็ด บาทนะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบเอ็ด เหรียญเนาะ ซึ่งกล่องสมบัติ สี่ กล่องนี้มันแตกต่างจากกล่องสมบัติอันนี้ยังไงเนาะ เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาเลยนะ กล่องสมบัติแบบนี้มันจะมีนะครับ จากทองคำเมื่อกี้มันจะเปลี่ยนเป็นตั๋วหนังมาจอนะหนึ่งใบนะครับ แล้วก็มันจะมีหัวกะโหลกด้วยนะ หัวกระดูกนะ โครงกระดูกนี้ถ้าเราเปิดได้เราจะไม่ได้รับสมบัติอะไรใดๆทั้งสิ้นจะไม่ได้รับเงินเลยเนาะ แต่ถ้าเราเปิดได้สาม ห้าสิบ ห้าสิบเหรียญก็จะได้รับเงินนะครับ ซึ่งสี่กล่องนี้จะเหมือนกันเลยเนาะ อ่า เห็นไหมทุกคนมาถึงด่านที่ห้าตรงเนี้ย เพื่อรับสิทธิ์ลุ้นทองคำหนักสิบบาทนะครับ อ่า เขาก็เขียนอยู่แล้วเนาะ โอเค เราก็มากดตามล่าสมบัติกันต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าแตกต่างกันยังไงครับผมนะ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเปิดได้ประมาณสามเหรียญ ห้าเหรียญ หรือไม่ก็ได้โครงกระดูกนะครับ อ่า โอเค แล้วก็บังคับนะ ตอนนี้ผมไม่บังคับนะ ผมจะกดสุ่มเลยนะ กดสุ่มมันต้องทำยังไงอ่ะ กดสุ่มแล้วก็กดที่เปิดหีบสมบัติตรงนี้เลยทุกคน กดเลย มันก็จะเด้งมาเลยนะ มันเหมือนว่าเป็นแม่เหล็กเลยนะ อ่า ผมก็ได้รับมาอีกประมาณห้าเหรียญด้วยกันนะครับ ผมก็ตอนนี้ผมก็อยู่ที่ประมาณ สิบหก เหรียญใช่ไหม เดี๋ยวผมจะเล่นให้ได้ประมาณ ยี่สิบ เหรียญ แล้วก็จะถอนเงินให้ทุกคนได้ดูนะว่าแอปนี้นะมันถอนเงินได้ไวมากทุกคนนะ กดเข้าไปต่อ ถอนเงินไม่ถึงหนึ่งนาทีเงินก็เข้าแล้วทุกคนนะครับ โอเค เราก็เดี๋ยวรอสักครู่ เดี๋ยวผมจะกดสุ่มเลยนะครับ กดเป้ง ได้ไปทั้งหมดประมาณ ห้า บาทต่อไปนะ อ่า ก็ตอนนี้ผมก็ อ่า กดแลกเงินเลยนะ ผมกดแลกเงิน แล้วก็ตอนนี้ผมมียอดเงินอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด เหรียญนะครับ ก็กดคำว่าแลกเงินเลยนะครับ กดปัง อ่า เขาบอกว่าแลกเงินสำเร็จแล้ว คุณได้รับเงิน ยี่สิบ บาทเข้า wallet นะครับ อ่า อันนี้ผมขอแคปหน้าจอแป๊บนึงนะครับ อ่า เพื่อทำเป็นภาพหน้าปกนิดหน่อยเนาะ โอเค แล้วก็กลับไปล่าสมบัติต่อหรือเปล่าไม่เนาะ เราจะไปดูว่าเงินของเราเข้าหรือยังนะ กดที่คำว่ารายการนะครับ อ่า ตอนนี้ผมมียอดเงินในบัญชีอยู่ที่ สามร้อยสี่สิบสาม บาทเนาะ ผมก็ได้ถอนไปนะ ผมมี อ่า ตอนนี้นะผมก็รับไปแล้วประมาณ ยี่สิบ บาท เห็นไหม เงินเข้ามาเลยทุกคนนะ ไม่ถึงหนึ่งนาทีด้วยซ้ำไปนะ ตี อ่า บ่ายสามนะ สามสี่สิบหกนะ ตรงกันเลยเนาะ ผมถอนเงินจากแอปนี้ไปเท่าไหร่ เดี๋ยวผมกดให้ดูเลยทุกคนว่าผมได้เท่าไหร่แล้วนะครับ ซึ่งเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่เคยเล่นนะ สามารถที่ไปเล่นได้เพื่อเอาเงินตรงนี้ไปจับจ่ายซื้ออะไรต่างๆที่เราต้องการ เช่นจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าอาหารใน เซเว่นอีเลฟเว่น หรือเราจะไป จ่ายค่าไอเทมของเกมนะไปเติมเกมก็ได้เช่นกันครับโอเคหรือจะถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารก็ได้เช่นกันนะครับผมนะโอเคมาที่ตรงนี้เลยนะครับเพื่อที่จะมาดูว่าประวัติการถอนเงินนะครับโดยเพื่อดูที่ว่าประวัติการเล่นเนาะประวัติการเล่นแล้วก็เพื่อนๆก็มาที่เงินที่แรกนะครับ อ่าผมก็จะมีนะครับตรงนี้เห็นไหมวันที่สิบเก้าผมถอนไปนะวันนี้เมื่อกี้เองยี่สิบบาทเมื่อคืนนะผมก็เอ้ยเมื่อกี้ตอนบ่ายสองนะผมถอนไปสองร้อยหกสิบบาท แล้วก็เมื่อคืนนะตีห้ายี่สิบสามนาทีผมถอนไปสองร้อยสี่สิบบาท ตีห้านะวันนี้เหมือนกันเนาะหนึ่งร้อยเก้าสิบบาทนะครับแล้วก็ เมื่อวานนะครับผมเมื่อวานเนาะก็ประมาณยี่สิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยบาทเก้าร้อยบาท วันที่สิบหกถอนไปยี่สิบบาทวันที่สิบหกอีกครั้งหนึ่งสองร้อยยี่สิบบาท วันที่สิบสี่นะถอนไปสามสิบบาทแล้วก็สามสิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบบาท แล้วก็ยี่สิบบาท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 แล้วก็หนึ่งร้อยสิบบาท แล้วก็หนึ่งแล้วก็เก้าสิบแล้วก็ร้อยบาทนะแล้วก็ วันที่สิบสามก็ถอนไปสามร้อยยี่สิบบาทแล้วก็วันที่สิบสองถอนไป ยี่สิบบาทด้วยกันนะครับอ่าอันนี้คือเป็นจำนวนเงินที่ผมได้รับมาทั้งหมดแล้วนะตอนนี้ก็ถอนเข้าสู่บัญชีธนาคารเรียบร้อยแล้วแล้วก็อ่าเอาไปทำกิจกรรมแจกเงินเข้าสู่ wallet ให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับผมนะก็ใครที่สนใจหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบนี้นะครับก็ฝากกดติดตามด้วยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำแอปหาเงินเข้าสู่บัญชี ทรูมันนี่วอลเล็ท แบบนี้แบบดีๆนะฟรีๆไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นเนาะใครที่สนใจก็โอเคกดติดตามด้วยนะแล้วก็ถ้าใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์ถ้าใครคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดแชร์ให้เพื่อนๆของเราได้ดูด้วยเพื่อจะได้เอาเงินไปเติมเกมกันนะครับโอเค สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอหน้านะครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมนะครับ